จะลังเลไปทำไม อยากได้บ้านไม่ต้องคิดมาก เพราะสารินแจกโปรหนักส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซื้อบ้านวันนี้ได้อยู่ฟรี สอง ปี บ้านใหม่พร้อมอยู่ทันทีไม่ต้องรอ ที่มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เต็มหลังไม่ต้องซื้อเพิ่ม จ่ายจบงบไม่บานปลาย โต๊ะรับประทานอาหาร เคาน์เตอร์ครัว built-in master bedroom จัดให้แบบพร้อมใช้งานได้เลย หลังนี้ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ
พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร
เริ่มเพียง สองจุดสาม ล้านเท่านั้นค่ะ สะดวกครบครันกับสวนกลางสไตล์ชิคๆ พื้นที่สีเขียวกว้าง ฟังก์ชันครบ ทั้งห้องรับรองและฟิตเนสอุปกรณ์ครบครัน รีบเลย ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง เฉพาะปีนี้เท่านั้น ห้ามพลาดนะคะ